คุณคิดว่ารถคันนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง อย่าเพิ่งดูถูกเขานะครับ รถคันนี้ทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด นี่คือบุเรงนอง รถขับเคลื่อน4ล้อที่เคยมีสมรรถนะแข็งแกร่ง สามารถใช้รับส่งนักเรียน โรงเรียนบ้านกองม่องทะ โรงเรียนพื้นที่ห่างไกลที่ติดกับแนวตะเข็บชายแดน ในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี มากว่า 26 ปี รถทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก ทั้งขึ้นเขา ลงน้ำ ขนส่งนม ส่งอาหารกลางวัน รับส่งเด็กนักเรียนในพื้นที่ใกล้ๆ หรือแม้แต่การช่วยเหลือชุมชน การใช้งานยามฉุกเฉิน เมื่อคนในชุมชนเจ็บป่วยส่งโรงพยาบาล
หม้อน้ำแต่หม้อน้ำอย่าไปเปิดนะ มันอันนี้
ใช่ครับ และภาพที่คุณเห็นนี้คือเรื่องจริง ระยะเวลาหลายปีมานี้ เจ้ารถกระบะที่มีชื่อว่าบุเรงนองคันนี้ มันไปต่อไม่ไหวแล้วครับ จะดีกว่าไหมที่นักเรียน คุณครู และชุมชนบนพื้นที่สูง จะมีรถกระบะขับเคลื่อน4ล้อสภาพดี และปลอดภัยต่อนักเรียน มาทดแทนเจ้าบุเรงนองคันนี้
ค่ะ เดินทางมาไกลแค่ไหนจากโรงเรียนของเรา
ไกลมากเลยครับ
ออกมายังไง
ออกมากับรถยนต์ครับ
ลักษณะของการเข้าโรงเรียนพื้นที่เราต้องเข้าไปยังไงบ้างต้องเจออะไรบ้างเวลาเข้าพื้นที่
พระณ
ข้ามน้ำครับ
ทุ่งใหญ่ นเรศวรชวนสนุก
แล้วก็ ขึ้นเขา ลงเขา
มาคลายทุกข์
โคลน
ด้วยดนตรี
หลายอย่างเลยครับ
อยากมีรถ D4D
พึ่งคนเอง
อยากครับ
เพราะอะไรลูก
ร่วมบรรเลงเพลงสุขสันต์
เพราะว่าจะได้ขนของอะไรพวกนี้ครับ
น้อย
ขนพวกนม
ดอยป่า
ขนช่วย
จะก้าวกลับ
โรงเรียนชาวบ้านขนนะครับ ขนของอะครับ
ด้วยเสียวใจ รถใหม่จะทำให้พวกหนู ปลอดภัยมากขึ้นค่ะหนูขอท่านผู้ใหญ่ที่ใจดี มาบริจาคเงินให้พวกหนูได้ซื้อรถใหม่ค่ะ ได้ขนนมขนอาหารกลางวัน เพื่อให้พวกหนูเดินทางอย่างปลอดภัย และสะดวกขึ้นค่ะ
ค่ะ วันนี้หนูเสียใจไหมที่โรงเรียนของหนูอยู่ไกล
ไม่ครับ
เพราะอะไรลูก
เพราะว่าถึงแม้จะอยู่ไกลก็ได้การเรียนการสอนเหมือนกันครับ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสมทบทุนจัดซื้อรถยนต์ขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านกองม่องทะ อำเภอสังขละบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 กันเถอะครับ สามารถสมทบทุนได้ที่ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 679-1-56968-9 บัญชีรายได้สถานศึกษาโรงเรียนบ้านกองม่องทะ น้ำใจจากท่านสามารถสร้างโอกาสสร้างความปลอดภัยให้เด็กชายขอบในพื้นที่ห่างไกลได้เข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียม